เผยโฉมหน้าลูกทั้ง 6 คนของเจ้าสัวบุญชัยหลังมาร่วมฉลองวันเกิดให้คุณพ่อ ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักมากๆสำหรับครอบครัวของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลตั๊ก บงกชที่เรามักจะเห็นการแสดงความรักให้กันอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ครอบครัวของเจ้าสัวบุญชัยยังขึ้นชื่อเรื่องการสอนลูกหลานให้ใช้ชีวิตติดดินแม้จะมีทรัพย์สินเป็นหมื่นล้านก็ตาม ล่าสุดอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักๆของครอบครัวนี้เมื่อหนึ่งสุภรัตน์ลูกสาวคนโตของเจ้าสัวบุญชัย เบญจรงคกุลได้เผยภาพครอบครัวพร้อมหน้าพี่น้องเบญจรงคกุลทายาทของเจ้าสัวไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง เพชร คิด แก้ว เบนและน้องข้าวหอมร่วมเฟรมฉลองวันเกิดให้กับคุณพ่อ จากในภาพมีนักแสดงสาวคนสวยตั๊กบงกชภรรยาคนปัจจุบันของเจ้าสัวบุญชัย ร่วมเฟรมด้วยกันเช่นกันซึ่งถือเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวนี้